ได้แหละได้แหละได้แหละ
นี่ก็หมู่มา ร่วมแสดงความเสียใจมาร่วมงานนำนี่แหละผู้ใดเดินทางมาแต่ประเทศไทยผู้ หมู่อันไปใส่มาใส่กันให้ตลอดปลอดภัยแล้วก็ มื้อนี้ก็
เดี๋ยวจะได้กับคนอยู่สู้ต่อไปนะเพื่อนเนาะ
เออ
คนอยู่กับสู้ต่อไปเนาะทุกคนเนาะเพราะว่า ให้กำลังใจกันได้เนาะ
จอดตรงไหนเลยครับโอ้ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเนาะ หลังจากเขาฝากมอไซค์ไว้เนาะมือละยี่สิบบาทอยู่ขนส่ง อุบลราชธานีเนาะ เขาก็สิเดินทางไป นี่แหละพี่น้องเนาะ สะหวันนะเขตไปหา เพื่อนครับซีเนาะไปซอยงานเนาะ ถึงเขาสิบ่มีเงินทองมากมายแต่ว่าเขาก็ ซอยเล็กซอยหน่อยแล้วก็เขาไปด้วยใจเนาะทุกคนเนาะ ไปด้วยใจแบบฮักแพงกัน คนเฮามันก็สินี่แหละ เห็นกันยาม เพื่อน มีงานมีการแบบนี้นะทุกคนเนาะเพราะว่า งานนี่มัน มันบ่ได้มีบ่อยเนาะกับบ่อยากให้มันเกิดขึ้นแบบนี้เนาะกับคนที่เรารู้จักหรือว่าเป็นกับคนอื่นทั้งสิ้นเนาะแบบเรื่องแบบนี้เนาะ บ่มีไผอยากให้มันเกิดขึ้นเนาะเรื่องแบบนี้เราก็ต้องเดินทางนี่แหละเนาะ เราจะนั่งรถจากบขสอุบลไป ไปไอ้มุกดาหารเนาะก็ประมาณ นี่แหละถ้าน่าจะนั่งรถตู้ไปเนาะทุกคนเนาะ นี่เนาะทุกคนเฮาก็สินี่แหละนั่งรถ อ๋อ นี่ว่าอุบลมุกนครพนมเนาะ อยู่ขนส่งอุบลราชธานีเฮาน่าจะนั่งคันนี้แหละไปเนาะ นี่แหละเฮาไปซื้อตั๋วก่อนเนาะทุกคนเนาะ นี่แหละ อุบลมุกเนาะ ไอ ไอตั๋วไปมุกครับ
รถที่ไหนคะกำไม
จะบาทครับ
ได้สาม
เท่าไหร่ครับ
บัตรเอ็กสองผู้โดยสารสามเป็นหา จ้ะ
ใช้เวลาประมาณจะกัน
ไปใส่ครับ
ไปมุกดาหาร
มุกดาหารสองชั่วโมงครึ่ง
อ๋อสองชั่วโมงครึ่งโอ้เขาจะฮอดค่ำเติมเนาะพี่น้องเนาะ
ออกไปสองสี่โมงครึ่งฮอดค่ะ
อ๋อ
จ้ะ
สี่โมงครึ่งฮอด
ครับ
จะบาทครับ
ไปกี่คน
ไปหนึ่งคนครับ
ร้อยสามห้า
ครับ ร้อยสามห้า ร้อยสามสิบห้าบาทเนาะทุกคน ตอนนี้เราก็เดินทาง เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะขึ้นรถ ตอนนี้ก็ ใช้เวลาก็ประมาณ สองชั่วโมง ยี่สิบนาทีเนาะ กว่าจะฮอดมุกดาหาร ถามพี่โชเฟอร์เพิ่นเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ฮอดพุ่นก็สิประมาณสี่โมงพุ่นละสี่โมงครึ่งเนาะ ประมาณสี่โมงครึ่งแล้วก็นั่งรถจาก ไอ้ มุกดาหารไปสะหวันนะเขตเนาะ แล้วก็มีคุณพี่ใจดีเนาะ เพิ่นมารับอยู่ สะหวันนะเขต เอ้ยรับอยู่ สะหวันนะเขตนั่นแหละเพิ่นจะพาไปส่งเซโนเนาะ พาไปหาคำศรีเนาะ ดีแน่มี พี่ชายเนาะอยู่ฝั่งเซโน เพิ่นก็สิไปรับตอนแรกคำศรีว่าสิไปรับแหละทีนี้ก็สิบ่รบกวนคำศรีเนาะเพราะว่า คำศรีน่าจะยากเวียกยากการยากงานเนาะเราก็สิ
คุยกับเราก็
หาทาง
ว่า โทษ
นี่แหละ
แล้ว
ไปเองเนาะลองเบิ่งเนาะครั้งแรกเดินทางแบบ ข้ามฝั่งแบบมุกดาหารเนาะ ด่านสะหวันนะเขตเนาะเราบ่เคยมาเส้นทางนี้เนาะแต่ว่าเราสิลองไปด้วย นี่แหละปากเจ้าของเนาะถามไปเรื่อยเอาเนาะทุกคนเนาะ คำศรีก็ย้านมันย้านยากเนาะติดย้านรับแขกรับหยังเนาะ เราสิลองไปเองเบิ่งเนาะเทื่อหน้ามันจั่งสิง่าย
แต่กูเห็นเรา
นี่แหละ ไปให้กำลังใจเพื่อนเนาะ เพราะว่าเพื่อนก็ งานแบบนี้มันบ่ได้มีดู๋เนาะมันมี นี่แหละ เทื่อเดียวนี่เนาะทุกคนเนาะ พอทั้งคนเนาะพอมีคนเดียวเนาะพ่อของคำศรีเนาะ
เราไปนอนเรา
ต้องไปให้กำลังใจกันเนาะมันได้ฮักได้แพงกันได้เด้ เราก็สิบ่ถิ้มบ่ปะกันเนาะทุกคนเนาะ
เกลียดหลาย
นี่แหละยามหมู่ลำบากเราก็ต้องไป ให้กำลังใจกันเนาะทุกคนไปไปเจอกันอยู่ พุ่นล่ะพี่น้อง อยู่มุกดาหารเนาะ ด่านข้ามฝั่งเราจะข้ามฝั่งสะหวันนะเขตเนาะ จั่งใดก็ฝากเบิ่งโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้อั๋นบ้านนอกแหน่เด้อเนาะทุกคนเนาะ เป็นกำลังใจหลักของอั๋นบ้านนอกเลยแหละ ไปเดินทางกันต่อพี่น้อง ถึงแล้วฮอดแล้วมุกดาหารเนาะทุกคนเนาะ นี่แหละเราจะไป ขึ้นรถคันนี้เนาะ ซื้อตั๋วเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เวลา สี่โมง สี่โมงยี่สิบห้านาทีเนาะ ใกล้สิค่ำแล้วฮอดพุ่นก็น่าจะย้านค่ำเนาะฮอดคำศรี นี่แหละการมา เดินทางเนาะ มาฟังไอ้มุกดาหาร คนเดียวเนาะก็เป็นประสบการณ์ที่ดีนะพี่น้องเนาะ เมื่อกี้ก็เพ้อรับเพ้อเงียบอยู่รถตู้เนาะ เขาใส่เวลาขี่รถตู้มาจากอุบลมามุกใส่เวลา สองชั่วโมงยี่สิบนาทีเนาะ ถือว่าโดนเติมนะ <laughs> จนง่วงนอนเนาะทุกคนเนาะนี่แหละ เราไปห้างกับสีนางรถอีกต่อหนึ่งเนาะจากมุกดาหารไป สะหวันนะเขต ราคาห้าสิบบาท ค่าโดยสารเนาะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรถคันรถบัสข้างหลังเฮานี่แหละพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องเดินทางกันต่อหนทางยัง เป้าหมายครึ่งทางแล้วเนาะ อีกบ่โดนอีกบ่ไกล สู้ต่อไป สู้ๆรถออกแล้วพี่น้องเนาะ ออกเดินทางกันละ เนาะบกบขส มุกดาหารเนาะ เดินทางแบบครั้งแรกเนาะมา เส้น มุกดาหาร มาหาประสบการณ์ใหม่ๆนำเนาะ แต่หลักๆเราตั้งใจ นั่นแหละไป ให้กำลังใจเพื่อนเนาะไปซอยงานเพื่อน คำศรี เสี่ยวฮักเสี่ยวแพงเนาะพี่น้อง นี่แหละ กำลังออกเดินทาง
ครับก็
ฮอดทางเข้าด่านแล้วทุกคนเนาะ
เข้าใจใช่ไหมครับ เฮ้ยเขาเข้าใจว่า
เลี้ยวไปเลย
เมื่อกี้พี่พับเขาส่งเขาส่งรถกันรถเกิดประชุมอะไรมาแล้วนะ แต่ว่า
ครั้งแรก
เขาจะรับออก
ก็สิตื่นเต้นแหน่จักหน่อยเนาะทุกคนเนาะเพราะว่ามา บ่เคยข้ามฝั่งนี้เดะ
นั่นแหละก็เลยว่าผมจะซื้อว่า
โอ้
น้องอ่า
ใหญ่อยู่เนาะพี่น้องเนาะ นี่เนี่ย เราสิลงไป จำบัตรเนาะทุกคนที่นี่โอ้ ตอนนี้เราก็ลงรถมาสิไปจำบัตรเนาะทุกคนเนาะ นี่แหละรถหม้องหน้าด่านเนาะ ฝั่งพู้นเป็นประเทศไทยเนาะ นี่รถเราข้ามเราไปเนาะ เราสิข้ามไปพู้นพู้นเนาะทุกคนเนาะพู้นแหละ น่าจะแม่นเดะ บ่เคยมาเนาะ <laughs> เจ้าข้างในเนาะครับ ไปจำบัตรข้างในเนาะทุกคนนี่แต่มันหันถ่ายบ่ได้เนาะ นี่เราจำบัตรเรียบร้อยเนาะทุกคนเนาะก็มาข้ามมาขึ้นรถฝั่งนี้ เราก็สิไปฝั่งพู้นเนาะ ฝั่งสะหวันนะเขต เปิดประสบการณ์ใหม่ครั้งแรกเนาะ นี่แหละบรรยากาศเนาะทุกคน ใหญ่คนก็สิบ่หลายปานใดน่าจะข้ามไปแต่เช้าเนาะ ตอนนี้เราก็ใส่ซิมลาวเรียบร้อยเนาะ แล้วก็ขอบคุณน้อง คนนี้เนาะเพิ่นไอ้ แชร์ Wi-Fi เนาะทุกคนเนาะ น้อง คนลาวก็นิสัยดีเนาะบ่เกี่ยวว่าอยู่ไทยอยู่ลาวเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละ ก็เลยได้ติดต่อคำศรีได้เนาะเพราะว่าน้องเพิ่นแชร์ Wi-Fi น้องนั่งข้างพอดีเนาะ น้องแชร์ Wi-Fi ให้ ขอบใจเด้อ ลงแล้วบ่ โอเค ฮอดแล้ว บขส สะหวันนะเขต
<laughs> ขอบใจขอบใจ
ฮอดแล้ว หมู่มารับครับ เฮาสิท่า นี่เนาะ นี่ บขส สะหวันนะเขต ฮอดแล้วเนาะบรรยากาศโฮเทลนี่แหละพี่น้องเนาะ บขสเพิ่นก็ คล้ายๆ บ้านเราเนาะอยู่คล้ายอยู่ไทยคล้ายๆอยู่อุบลเนาะ นี่แหละ บรรยากาศ ก็สิตื่นเต้นหน่อยเพราะว่ามันบ่บ่คือ ไปช่องเม็กเนาะเพราะว่ามันใกล้บ้านอันบ้านนอกเด้อันนี้มาครั้งแรกมันก็สิ ตื่นเต้นแหม นี่เนาะ บขส ข้าวที่ข้าวเที่ยงก็ลืมกินเนาะว่าสิหาแนวรองท้องก่อนเนาะเนาะ สรุปแล้วพี่ขาวสิมารับเนาะทุกคนเนาะ คำศรี พระกำลังสวดอภิธรรมอยู่เนาะ พี่ขาวก็เป็นธุระให้ เอารอติดตามมาถาเบิ่งเนาะพี่ขาวสิเป็นไผ นี่แหละ บขส มันค่ำแล้วเด้มาฮอดสะหวันนะเขต ห้าโมง ยี่สิบห้าเนาะ เกือบห้าโมงครึ่ง ต่อไปนี้เราสิมาหาข้าวกินเนาะทุกคนเนาะอยู่ข้าง บขสนี่แหละ มีมีข้าวเหนียวบ่ครับ ไอ้รับเงินไทยบ่ เอาอันนี้จักบาทครับ
สามสิบพันจากบ้านเองสามสิบพัน
สามสิบ
สามหมื่น
สามหมื่น แสนหนึ่งร้อยแสนหนึ่งก็ร้อยกว่าบาทนะพี่น้องเนาะ เกือบสองร้อย เอา ตัวนี้เนื้อบ่ครับนี่ เอาเนื้อ โอ้ขายเป็นพวงเลยบ่เนี่ย ซื้อเนี่ยเอาเนี่ยเอาเนี่ยอันหนึ่งกับข้าวเหนียว เอาซ้ำคนหนึ่งกินอิ่มแล้วห้องท้องหน่อยๆนะเอาจักบาท จักกีบ หาแนวห้องท้องเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้นั่งพักกินข้าวเนาะทุกคนเนาะอยู่ นี่แหละ บขสสวรรณเขตเนาะ ถ้า พี่ขาวมาหับเนาะถ้าเบิ่งเนาะ พี่ขาวจะเป็นไผเนาะ คือสิได้มาหับอันบ้านนอกเนาะ เพราะว่าคำศรีก็นี่แหละติดเบียกติดงานเนาะพี่น้องเนาะ หลังจาก บ่ได้กินข้าวเที่ยงเนาะ กินแต่ข้าวเช้าเนาะ แล่นหน้าแล่นหลังก็เลย หาแนวห้องท้องเนาะ นี่แหละ หมูห้าสิบพันเนาะ ห้าสิบบาท ได้หลายอยู่เด้มันหลายพวงเนาะ มันสี่พวงพุ่นเนาะทุกคน มันเป็นสี่พวงเนาะ แต่ข้าวเหนียวสิบบาทเนี่ยได้หลายแฮงเนาะ หลายกว่าอยู่ไทยเนาะ <laughs> บ่ได้พากพิงเด้อทุกคนนะ นี่ทุกคนตอนนี้เราก็ตัดภาพมา นั่งรถไผก็บ่ฮู้เนาะเพราะว่าเรายังบ่ทันได้แนะนำตัวเด้
นะ
<laughs> นี่พี่น้องเนาะสรุปแล้วเป็น พี่ขาวเนาะ อ้ายฮักอ้ายแพง
สบายดีสบายดีเด้อสบายดี โอ้ยเลิศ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 
ขอบคุณหลายๆเด้อเนาะที่มาเป็นธุระให้อ้ายบ้านนอกเนาะ
เนาะ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังหักแพงกัน
เป็น เป็น เป็นอ้ายฮักอ้ายแพงคำศรีเนาะ
เด้อเด้อ
เป็นนี่แหละรู้จักกับคำศรีเนาะทุกคนเนาะพอดีมีหมู่กันในเฟซเด้ก็เลยคิดหยังบ่ออก ตอนแรกว่าสิไป
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์คำศรีเนาะว่าสิบ่บอกคำศรี ก็เลยทักหาพี่ขาวก่อนนะรอบแรก สวัสดีครับสบายดี ปรึกษาแบบว่าปรึกษาประมาณว่าปรึกษาเนี่ยครับพี่ขาวประมาณนี้เนาะทักไปหา <laughs> แล้วก็เลยได้โทรไป เอาไปมาก็ที่ตัดสินใจบอกคิดไปคิดมาเนาะก็เลยได้โทรหาคำศรีคือเก่าเนาะก็เลยความแตก
เพิ่นเป็นห่วงจะได้เพิ่นแชทมาบอกเพิ่นเนี่ยมาบอกแต่โทรมา
ก็เลย คำศรีโทรมา
แม่นแม่น
โอ้
ว่าว่าจะสิขับรถหยังก็เบิ่งจะนั่งรถไปลงในคิวเลยเฮาไปส่งมาสิเพราะว่าเพิ่นเวียกหลายเดี๋ยวอยู่เฮือนเพิ่น
แม่น
มีแต่เพิ่นผู้เดียวอะไรซ้ำก็ว่าก็มีน้องสาว
แม่นก็ผม
ก็เมื่อคืนนี้เฮาก็ไปแล้ว
แม่นผมก็เข้าใจคำศรีเนาะเพิ่น
แม่นแม่น
ตอนแรกคำศรีว่าสิไปรับแล้วโอ้ก็ย้านแบบคำศรีมันยากเนาะเพราะว่าไผบ่จัดงานบ่ฮู้ดอกเนาะว่ามันยากส่ำใดเนาะพี่ขาวเนาะ
แม่นแม่น แต่ครับสีผัดบ่รถใหญ่คันรถหมู่เพิ่นการเฮ็ดพาสปอร์ตอยู่พี่จักก็บ่ว่างเลย
อือ
ก็เพิ่นมาเพิ่นก็
นั่นแหละ
ขี่รถจักรก็บ่ไหวนะไกลเติบเลยนี่
ผมก็เลยผมก็เลยแบบว่าโอ้เข้าใจคนคนจัดคนจัดงานเด้ว่ามันมันวุ่นวายมันบ่ได้ว่าสิ
แม่นแม่น
มันดูแลเราคนเดียวเด้เนาะเพราะว่า
แม่นแม่น
แขกมันหลายเนาะก็เลยเข้าใจคำศรีเนาะเฮาก็บ่ บ่เครียดบ่หยังกันเนาะพี่น้องเนาะก็ฮักแพงกันคือเก่าเนาะ ผมตั้งใจมาปานนี้ก็ต้องฮักแพงกันตัวเนาะ
แม่นแม่น
มาจากอุบลมาผู้เดียวแบบบ่
แม่น
บ่เคยข้ามฝั่งนี้เลยเด้ ข้ามมามุกดาหารครั้งแรก
ถ้าบ่ฮักบ่แพงเนี่ยบ่ได้มาแท้ๆเนาะ
แม่น
คนเราต้องฮักแพงแหละมันถึงมา
แม่นก็ฮักแพงคำศรีนี่แหละก็เลยได้ฮักมาเนาะพี่ขาวเนาะ
โดยโดยโดย
คนเฮามันก็นี่แหละย้อน
แล้วก็เจอเพื่อนใหม่ฮักแพงกันต่อ
แม่นเจอพี่ขาวอีกได้ฮักแพงกันต่อเนาะ
โดยโดย
เวลาพี่ขาวไปอุบลวารินจังซี่ก็จังแวะไปเล่นกับน้องเด้
โดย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 
ถ้าบ่อยากเช่าบ้านก็ไปนอนเล่นบ้านน้องสมมุติไปเล่นอุบล
ได้ได้ได้
ประหยัดค่าเช่าเฮาไปกินเบียร์ดีกว่า
อืมขอบคุณล่วงหน้าขอบคุณล่วงหน้า
บ่เฮาแพงเงินไปกินเบียร์
แม่นนะ
<laughs> บ่หยอกหัวม่วนกันนะทุกคนเนาะ จังได๋ก็ถ้าเป็น เอฟ ซี พี่ขาวเขามาเบิ่งก็ขอโทษขออภัยเด้อถ้าเว้าผิดถ้าเว้าหยังผิดเนาะ
บ่ผิดบ่ผิด
บ่หยอกหัวม่วนเนาะพี่ขาวเนาะ นี่แหละฮัก
มันค่ำแล้วคนรถก็อยากหลายหน่อยนึง
นี่แหละ
เออทางก็เลยขับรถบ่ไหว
ท้ายคลิป ค่อยๆไปเด้เนาะ เอาบ่ฟ้าวจะได้กับฮอดได้แหละ
ประมาณสี่สิบนาทีแหละฮอด
ฮอดฝั่งฮอดฟ้า สะหวันนะเขตแล้วเนาะ บ่เคยมาบ้านคำศรีมาครั้งแรกเนาะทุกคน
เป็นได้ตื่นเต้นอยู่บ่ แบบ
ตื่นเต้นบ่ผมจำบัตรจนบ่รู้ว่าสิไปนั่งรถจั่งใด
มันสิจังใดจังใดจังใดเนาะเราบ่คุ้นบ่เคยเนาะ
แม่นเพราะว่า เพราะผมคุ้นเฉพาะทางไอ้ช่องเม็กอะนะ ตอนนั้นผมไปดู
ซ่องเมฆไปจักเทื่อเลย ไปทางปากเซ
โอ้เป็นสิบกว่าเทื่อแล้วนะ
ปาโต
ไปดูแล้วเนาะไปหาคำศรีคำศรีมาหาเนี่ยกลับไปกลับมาเนาะนำกันในมื้อนี้แหละ
อืม
<laughs> แต่มาแบบนี้เฮาเฮามางานเสาร์เนาะเฮาก็
แม่น
อาจจะบ่ม่วนคือคลิปเฮาอาจจะบ่ม่วนแบบเต็มที่ปานใดก็ขอโทษขออภัยเด้อทุกคนเนาะเพราะว่าเฮามางานขาวดำเด้ งาน มาให้กำลังใจหมู่เนาะพี่ขาวเนาะสร้างผมให้กำลังใจหมู่เด้อนี่
แม่นแม่นแม่น
เนี่ยทุกคนเดี๋ยวพุ่นแหละไปเจอกันอยู่บ้านคำศรีเนาะ ยินข่าวว่าไผมาแน่เนาะ น่าจะเป็น
ว่ามีไผมาแน่
เห็นคำศรีว่าน่าจะเป็นบิ๊กใหญ่กับครอบครัวกับ บ่าวดีม กับไอ้บ่าวสกลเนาะทุกคน ไปทุกคนไป
ดีมเฮาก็ยังบ่ได้เจอจักเทื่อเดะ
อืม บ่าวดีมบ่
อืม
บ่าวดีม
เจอแต่ในอันนั้นแหละในนั่นแหละคุยกันในในใน ในอันนั้นแหละในแอปสีฟ้า
มื้อแลงเราปิดคลิปแล้วเราก็ไปหา นั่งจิบเบียร์เนาะพี่ขาวเนาะ
ใช่ฟังเบิ่งฟังเบิ่ง
<laughs> โอ้ เด้
<laughs> อย่าพาก่อนมางาน <laughs> โดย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 
อย่าฝ่าอย่าฝ่าต้องปิดคลิปก่อนเนาะ <laughs> บ่หยอกม่วนๆกันนะทุกคนเนาะ ไปพุ่นละไปพ้อกันอยู่บ้านคำศรีเนาะจะได้ก็ขอบคุณพี่ขาวหลายๆเนาะทุกคน
โดยโดยโดย
ตอนนี้ก็ฮอดบ้านงานบ้านพ่อคำศรีเนาะทุกคนเนาะ นะรักกันแม่นบ่พี่เฒ่าเอ้ยพี่ขาวพี่ขาว
แม่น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 ลังหั่นแหละ
พี่ขาวอาสาเป็นคนไปหับพามาเนาะถ้าบ่มีพี่ขาวนี่มาบ่ฮอดเด้นี่
ฮอดอยู่ เดี๋ยวนะ
พี่ขาวไป ทางมืดๆเนาะพี่ขาว
ทางมืด
ทางมืดแฮงเนาะ นี่แหละเราจะเข้าไปบ้านงานบ้านพ่อคำศรีเนาะพี่น้องเนาะ พาไปเบิ่ง
ไป
ไปหาเพื่อนซีเนาะพี่น้อง
เพิ่นสี่ แก่งยังบ่มาเนาะ
บ่าวดีบ่ทันมาอยู่เนาะบ่ทันสอนอยู่ บ่าวดีกับบิ๊กใหญ่น่าจะมาเพิ่นว่าเด้เห็นคำศรีว่าเด้
บ่
เป็นเพื่อนบ่
เพิ่นอยู่ไสคำศรี
เป็นเพื่อนเพื่อน
เมื่อกี้นี่แม่นเพิ่นบ่คำศรีอยู่เทิงบ่
สบายดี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 
อือ ป๊าดที่โธ่ไปแต่อยากเล่นนำ
นะ
ป๊าดที่โธ่
เว้ยมาฮอดเลยเว้ย โอ้ดีใจดีใจดีใจ
โอ้ย
ดีใจบ่
มาแสดงความ
โอ้ยแต่แหละ
เสียใจกับเพื่อนเนาะมาให้กำลังใจหมู่เนาะ
ลืม มุม
ทุกคนเนาะ
เอามุมเอออันนี้ดีกว่าดีกว่า
เออ
กำลังมาแต่ทงหน้าไปเอาเฟืองหากันแล้ว
เอาเพิ่งยัง
เอาเฟืองที่ ขางัวได้หมดแรง
เออ
ไปกินหมื่นเด้ซื้องัวกูซื้องัวมื้อนี้
อืม
เดี๋ยวจะได้กับคนอยู่สู่ต่อไปนะเพื่อนเนาะ
เออบ่ยากดอกโอเค
คนอยู่กับสู่ต่อไปเนาะทุกคนเนาะเพราะว่า มาให้กำลังใจกันเด้เนาะถ้าบ่หักบ่หามึงเด้นี่
เออขอบใจหลายๆขอบใจที่มาเขาเอาก้อยกับบิ๊กใหญ่กับห้างฮอดละสามสิบห้า
เออหากันแล้วบ่ บ่
อ๋อใกล้สิฮอดแล้วก็ซะ
พอเราใส่ผาเนาะ
แล้วก็ฮอดละอีก
เอา
สามนาทีก็น่าจะฮอด
ทางก็ดีเติบ
ขอบใจไอ้ข้าวน้ำหนักที่ไปหับเพื่อนอันเนาะ
แม่น
นะครับ
เพื่อนอันก็
มาเทื่อแรกเนาะสวรรค์
เป็นหยัง
บอกว่านั่งรถโดยสารแต่หันออกมาเซโน่เลยไปหาไอ้ขาวหันใกล้ๆหัน
เออเทื่อแรกเทื่อเทื่อสองกูบ่พลาด
เออก็โอเคแล้ว
เทื่อสองรู้แล้วแม่นบ่
เทื่อสองหูแล้วใครอยู่พี่ครับพี่ครับไปธุระให้เนาะ
เมื่อยบ่ได้นอนนอนสองชั่วโมงคือสองสามชั่วโมง
นอนไสเมื่อคืนนี่
นอนนี่แหละ
มาพาคนเพื่อนไหม
เออ
ยูทูบ บ่ YouTube เพื่อนกันตัว
ไปจุดธูปไปบ่ไป
พิมพ์ไปจุดธูปบอกเพิ่น
ไป YouTube เนาะ เสี่ยวหักเสี่ยวแพงมาหาเสี่ยวฝั่งลาวเนาะทุกคนเนาะ แม่งไม่บ่
เพิ่นพาหลาน อันนี้
โอ้โอ้โอ้ลองล้มล้มล้ม
หมู่คอยมา มาเดินทางมาจากอุบลบ่ได้นี่เลย มาแล้ว
สบายดีสบายดี
อ๋อ
สวัสดีครับ
สวัสดีไหมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาพี่ก็ยังกระทืบคนไทยอยู่นี่ว่าหยอก
สวัสดีครับ
มาพี่
พ่อหยอกทักแค่กันนะครับพ่อ
ครับครับครับมีมากินไง
อันนี้ลุงมานี่
คนไทยไหม
โอ้
จะได้พ่อเจ้าอยู่พัง
โอ้
ลูกพ่อก็ไปพุ่นแหละสี่ห้าคน
มันไทยโอ้ไทยเลยเนาะไทยเลยเนาะ
อ๋อนี่ เป็นคนไทยเลยนะ
อันนี้มาโตบนในท่านี่
รอด้วยนะรอเสียด้วยนะนี่
ลูกพ่อนี่ไปสี่ห้าคนได้ทำงาน
เอามาดิใช้
อันนี้ว่า เสี่ยวหักเสี่ยวหักเสี่ยวแพงกันหักแพงกันแล้วคำดี
จุดทูบจุดทูบดอกเดียวเด้ออย่าเอาสองดอกสามดอกเอาดอกเดียว
มาใกล้ๆครับ
อืมดอกเดียว มันกระลำเป็นลายดอก นี่ดีดี
ลูกลูกกันไปบ่ถือ มาคนละคน
อันนั้นแหละ
เสาตัวนี้คือบัง <laughs> ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
นี่ก็หมู่มา แสดงความเสียใจมาร่วมงานนั่นนี่แหละผู้ใดเดินทางมาแต่ประเทศไทยผม หมู่อันไปใส่มาใส่กันให้ตลอดปลอดภัยแล้วก็ มื้อนี้ก็ได้ เอ้ยไอ เอฟ ซี ทางอเมริกาเนาะที่ว่าเพิ่นซอยกินร่วมกินทานนำเจ้าเด้อ หลายคู่หลายคนบ่ว่าจะเป็นทั้งเอ้ยวันนี้เอ้ยเกล แล้วก็ ไอดิสโก้ไอไมโคร แม่แหล่ เอ้ยคึม แล้วก็จักไอ้หยังแหน่โอ้บ่จื้อขออนุญาตเนาะแล้วจังสิเล่าอีกเทื่อหนึงเนาะหลายคน
หลายคนเนาะ
เอ้ยไอ เอฟ ซี ทางอเมริกาเพิ่นก็ซอยกินทานนำเจ้าหลายร้อยดอลลาร์คือกันเด้อพอเด้อให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
ไปสู่สุคติ
ให้เจ้าไปสู่สุคติแหละให้จังได๋ก็เพิ่นผู้ร่วมกินทานนำก็ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงไปใส่มาใส่ก็ให้ตลอดปลอดภัย เบิ่งแยง นี่ก็หมู่คู่และ
ฮักแพงกันพอเอ้ยเนาะเนี่ยปึกซีกับซ้ำเสี่ยวฮักเสี่ยวแพงเนาะเสี่ยวไทยลาวเนาะบ้านพี่เมืองนอกเนาะ
ไทยโลก
เพราะว่า ผมก็บ่ได้แบ่งหรอกว่าไทยลาวเนาะพี่น้องฮักฮักแพงกันบ่จำเป็นต้องอยู่ไสเนาะ
โอ้คือไทย
อยู่ลาวอยู่ลาวอยู่ไทยก็ฮักแพงกันได้เนาะ นี่ล่ะพ่อก็พอไป
คนดูบนว่า
สู่คนที่ดีเด้ออยู่พุ่นแหละขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าพุ่นเนาะอายุดีมีแห้งไปสบายแล้วเนาะนอนหลับให้ พักผ่อนให้เต็มที่เด้อคุณพ่อเนาะ
โอ้ตัวนี้แหละ
ลูกหลานมาส่งนี่แหละพุ่นละส่งจนฮอดมือไปป่าพุ่นแหละ
พัก ไทย มักที่สุด
ลูกหลานมาส่งเนาะ
นี่แม่
นี่ได้มา
หมู่คนไทยมาไทยครับทางมาฮอด อันนี้แม่
อ่ะสบายดีก่อนสบายดี สบายดี
เด้เด้เด้แม่เด้
หน้าแดงๆเนาะ
เออหน้าแดงงามๆแม่
อืม
นี่ลูก
ก็มาหอดนี่
คอยมาหอดมักนี่ใช่ว่าพักผ่อนให้เต็มที่เลยมักที่สุดเลยนะ
มาส่งฝากมาซอยงานเนี่ยเด้อ
ส่งบ่
น้าส่งฝากมาเออเดี๋ยวเดี๋ยวก็ให้เนาะน้าส่งก็ฝากมาห้าร้อยบาทเนาะ
จะเอามาบ่
น้าส่ง
ครับนาส่งเนาะทางฝั่งไทยทางประเทศไทยเนาะเพิ่นก็ร่วมกินทานน้ำเจ้าเด้อพอเด้อ แล้วก็ให้นาส่งอยู่ดีมีแห้งเดินทางตลอดปลอดภัยไปใส่มาใส่ก็หาเงินหาคำก็ให้ขึ้นให้เกินเจ้าก็ไปสู่สุคติ สู่สวรรค์ชั้นฟ้า
มักนี่ใช่คนไทยว่าเนี่ยพักผ่อนให้เต็มที่
และนี่ก็ให้ยาเลยก็ได้ตัว
โอ้ภาษาไทย
ว่ายังได้อะทักทายเอื้อยเลยไหม
มีแต่คนงาม
เออ เพราะว่าเพื่อนเป็นแม่คำซีค่ะเพื่อนอ่อนกว่าตีขาวจ้ะ เนอะ
เต็บเต็บ
ที่มาทำนี่ก็ได้นะ
เจ้าก็เว้าเลยอ่ะเจ้าก็บอกผู้นั้นผู้นี้เด้อ
ยูทูบด้วย
ไปนะคะบัญชีเอ็น
แต่เราก็มีเงินคือกัน
เยอะแล่นมาเลยนะเออเจ้าสาวค่ะเด้อ
บ่บ่ต้องอันนั้นก็ได้ซองบ่ต้องก็ได้ เพราะว่าเพื่อนยังสิอยู่นี่แหละ
กูก็ได้ อันนี้
ของน่ะส่ง
ของนาส่งกับเพื่อนอันเนาะคนละห้าร้อยบาทเนาะร่วมกินทานนำพ่อเด้อขอบคุณนาส่งขอบคุณเพื่อนอันเนาะที่
มา เงินเดือนยังบอกแต่ว่ามาด้วยใจฮักเนาะ
มาฮอดมาถึงผู้ใดเดินทางมาแต่จังหวัดอุบลราชธานีเนาะฝั่งไทยผู้ทั้ง
แม่นพูด
คือไกลแท้เนาะสี่คือมาไกลเนี่ยพูดละบ่
เออขึ้นมาพี่ ไกลได้ติดต่อติดกับปากเซ่ผู้เดินทางมาสองสามร้อยกิโลเนาะขอบคุณเพื่อนอันเนาะ
อืมขี่อ้อมน้ำมาด้วยใจเนาะครับ
แม่
ทรัพย์สินเราอาจจะน้อยแต่ว่าเรามาด้วยใจเนาะใจฮักแพงเนี่ยพี่น้องเนาะ
เนี่ยเนี่ย
เราซอยตามกำลังเนาะ
อันนี้ หมู่ มาแต่ไทย
เออ
ซอยกินทานน้ำพ่อกับนาส่งคนละห้าร้อยบาท
นี่แหละทุกคนเนาะเอากับมาหอดจอดถึงแล้วทุกคนแล้วก็
คำซี
คลิปคลิปนี้ก็จะเอาไว้ซ้ำเนาะทุกคนเนาะนี่แหละได้มาซ้ำมาเยี่ยมมายามเพื่อนซีเนาะ แล้วก็นี่แหละมา มาโดยใจเนาะทุกคนเนาะมาโดยใจมานี่แหละฮักแพงกันนี่แหละถึงได้มาฮอดปานนี้เนาะ เฮาก็บ่อยากมางานแบบนี้หรอกเนาะทุกคนเนาะกับมันก็สุดวิสัยเนาะเฮาก็ต้องนี่ล่ะฮักความฮักแพงกันเนาะมันเลยต้องมามื้อนี้เนาะมาด่วนเนาะลางานลาหยังมาคือมาเพื่อเพื่อนเนาะ
เพื่อนอันโทรมาว่า สิมาว่าคำซี่จนตกใจเนาะคิดว่าเอ้า
เออ
คิดว่าสิมาทางปากเซมาแต่ปากเซมันไกลอันนี้ก็
ตอนแรกว่าสิบ่บอกมึงซ้ำ
ผมบ่จักทางมาดอก
กูใส่โทรหาใส่สีขาวก่อน
พอดีเพิ่นอันก็นั่งรถแต่อุบลลงมาลงมุกดาหารข้ามจังหวัดมุกดาหารมาลงสะหวันนะเขตแล้วก็ขอบใจเขาเนาะที่ว่าไปหับเพิ่นอันอยู่สะหวันนะเขตเนาะ
เออ ไปดูละ
มาฮอดนะก็มาฮอดตอนนี้ก็ หนึ่งทุ่มสิบนาที
อืม
ไปลงลุ่มพุ่นละ
ไป
ไป
หากินข้าวกินน้ำ
ไปพอกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับบ๊ายบาย